โอ้โห นู่นรังแตนนู่นนู่นนู่นโอ้ แตนเพียบเลยครับ นี่รังแตนนั่นนี่เนาะ โอ้ป่า เมื่อวานน้องฟอร์ดครับ อ้าว บิด บิดโอ้ ปั่นแท็กหรือเปล่า โหดนะ ระดับอาจารย์เลยครับ โอ้ อ้าวสวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้อง FC นะ เดี๋ยววันนี้มาดูป๋าเด่นทำอะไรวันนี้ ป๋าเด่นเล่นของใหญ่อีกแล้วเจ้าโคมัสุนะ โคมัสุเล่นของใหญ่อีกแล้ว เล่นต้นไม้อีกแล้วนะ โอ้ แกจะย้ายไปไหนนี่ นี่ โอ้ เอางดโหดน้อยหนู โอ้ป๋าขับเองนะวันนี้นะ เจ้าโคมัสุปีศาจครับ โอ้ลังเตนดิดู โอ้เหม็นใบโยคาเน่านะ แตนเต็มต้นเลยอ่ะ ทำอะไรหนู ปลา โอ้เหม็นใบยูคาเน่า โอ้โหดูรังแตน รังแตนเป็นยวงๆเลยครับ ไหนล่ะ มองไม่เห็นนะ โอ้โห นู่นลังแตนนู่นนู่นนู่นโอ้ แตนเพียบเลยครับ นี่ลังแตนนั่นนี่เนาะ โอ้ หิวไปแล้วครับ เห็นเป็น PC 100อย่างนี้ เครื่องยนต์135นะ เครื่องมิตซูบิชิครับ แกวางเครื่องมาแล้วนะ ช่างเปิ้ลจัดให้ครับ ปั๊มก็ไม่ใช่ปั๊มโคมัสุนะ แกยกปั๊มลูกใหม่แล้วครับ เป็นปั๊ม K3V เลยนะตัวนี้นะ ถือว่าแรงจัดครับ ดู โหดจัดเหมือนกันนะ เครื่องยนต์เทียบเท่าร้อยเทียบเท่า PC 160แล้วมั้ง เทียบเท่า PC 130แล้วนะ แต่เป็น PC 100นะ PC 100ใจเกินร้อยครับ ข้างในเกินร้อยแน่นอน นี่ ทำไรหนู โอ้ ป่า เมื่อวานน้องฟอร์ดครับ บิด บิดโอ้ ปั่นแท็กหรือเปล่า นี่ โหดนะ รับอาจารย์เลยครับ โอ้ วางหลุดหรือเปล่าเลย ไปแล้วครับ หิ้วต่อนะ ย้ายต่อครับ ไประมีต่อ <laughs> ทำความสะอาดครับ เคลียร์ลิงเตรียมถมที่นะ6 ไร่ ไม่รู้ว่า แบบไหนยังไงครับ เดี๋ยวดูก่อน แปลงใหญ่เลยนะงานใหญ่เข้าอีกครับ แกจะเอาไปยังไง ปัดมาบ่ เก็บเคลียร์งานครับทำความสะอาด เป็นพื้นที่ใหญ่เลยนะ นี่ ไล่มาเรื่อยๆครับ หมดไปแล้วครับกองหนึ่งเหลือกองนี้นะ แล้วก็เคลียร์ใบไม้ออกแบบไหนไม่รู้ครับนี่ เดี๋ยวปลาเด่นทำให้ดูนะ วันนี้เสียหยวนไปไหนไม่รู้นี่ เสียหยวนเอาเจ้ามักคีไปไหนไม่รู้นี่ไปจอด นี่ เหมือนแท็กหลุดแหละ เสียงลั่นกุ๊กเลยนะ ไม่หลุดนะ นึกว่าแท็กหลุด นึกว่าแท็กหลุด ไม่หลุดครับ ตกใจหมดเลย ไป แคเรียหลุด หลุดแคเรียหนู ใช่ไหมหนู หลุดไหม มันหลุดไหมหนู ไม่มองไม่เห็น ตกได้นี่ หรือมันมองไม่เห็นมันเป็นดินตรงนี้บ่ โอ้ไม่ตก ตกใจหมดเลย เมื่อกี้มันจอดเบียงเบียงเบียงด้วยแล้วมันโผล่
นี่คนทำไปดูทำงานโรงเรียนสมมติ
อ๋อ
ผู้ใหญ่
คุกใหญ่ นานไหมครับ
ต้องไปแต่เช้า
นี่ นึกว่าแคเรียตกนะไม่ตกนะนี่มันสงสัยไหมครับ <laughs> ทำบาป ทำบาปเจ้าคมสุ ไม่ตกสักนิดเลย เจ้าโคมัสุปีศาจครับลุยงานนะวันนี้นะ นี่ ตัดไป เดี๋ยวดันต่อครับ เดี๋ยวมาชมกันต่อในคลิป2นะ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนครับ ก่อนจบคลิปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ